แล้วพี่สุวัสดิ์ให้เราสวมสวมหมวกคนคนพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันมี choice ไหมครับยุบสภาเนี่ยจะเป็น choice จริงเหรอถ้ามองแบบว่าอนาคตทางการเมืองของพรรคไว้ด้วย
ผมว่ายังเป็นอยู่นะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเอาง่ายๆว่าอาจารย์ชัยเกษมมาเนี่ยปัญหาในพรรคเนี่ยคุณจะจัดการยังไงอ่ะ คุณจะก็อาจารย์ชัยเกษมอาจจะเป็น นักกฎหมาย แต่ว่าการเมืองในพรรคล่ะ ใครจะเป็นคนดูแลใช่ไหมมันต้องคุณทักษิณอยู่ดีแต่คุณทักษิณตอนนี้ไดเลม่าของคุณทักษิณก็คือว่าตัวเองก็มีคดี
ครับ
ลูกก็คงไม่ไหวแล้วหรือจะเอาลูกที่เหลือสองคนมาอีกเหรอผมคิดว่าตอนนี้อนาคตของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันผูกกับตระกูลชินวัตรมากเกินไปแล้วถ้าหากพรรคเพื่อไทยอยากจะเดินทางต่อไปเนี่ยนะในฐานะพรรคเนี่ย อาจจะต้องมีสัญญากับคุณทักษิณให้ชัดเจนว่า น่าจะหมดเวลาคุณคุณสนับสนุนอยู่ข้างหลังหรืออะไรก็ได้ ถึงเวลาที่คุณออกหน้านะผมคิดว่า ปัญหาตอนนี้ก็คือว่าตระกูลชินวัตรไม่มีไพ่เล่น พรรคเพื่อไทยกับตระกูลชินวัตรผูกกันแน่นเกินไปมันทำให้มันไม่สามารถที่จะเล่นอะไรได้เราว่าผมนึกถึงคนอย่างพี่อ๋อยอะ <laughs> จริงแกก็ดูดีมี ทักษะทางการเมืองแต่ว่าเล่นอะไรไม่ออกเลยในแง่ในแง่คนแบบนี้ก็จะมีอยู่เยอะอยู่นะ
ฮะ
ในพรรคเพื่อไทยเนี่ยซึ่งซึ่งเขา
ครับ
รวมทั้ง รวมทั้งคณะผู้อาวุธที่ปรึกษาอาวุโสที่ไปนั่งบ้านพิษณุโลกก็ตามแต่มีไอเดียอะไรต่างๆหลายอย่างแต่ว่า ผลักดันไม่ได้ deliver ไม่ได้ เพราะว่ามันติดปัญหาส่วนตัวของตระกูลชินวัตรนะอันนี้ผมคิดว่าน่าจะยอมรับกันได้แล้วว่า ถ้าหากยังไงก็ต้องคุยกันนะแบบว่าหนึ่งคุณอยากจะให้พรรคอยู่หรือคุณอยากจะให้ตระกูลนี้อยู่ในการเมือง
ครับ
เลือกเอา
ครับนึกถึงว่าที่ผ่านมาเวลาพรรคเพื่อไทยเวลาหาเสียงก็จะบอกว่า ทักษิณคิดเพื่อไทยทำอะไรครับ
ใช่
รอบหน้าคือทักษิณไม่เกี่ยวแล้ว
อาจจะต้องอย่างนั้นนะ
เฮ้ยแต่มันเป็นเครดิตจริงอ่ะที่ผ่านมามันต้องใช้อ่ะ ใช่ไหม
ครับ
ทำไมเขาต้องเอาคุณแพทองธารล่ะก็เขาก็ต้องเอามาชูว่าคืออย่างน้อยก็คือตระกูลชินวัตรยังอยู่ กับพรรคเพื่อไทย ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่มีตระกูลชินวัตรเสียแล้วจะเอาอะไรมาเป็นเสน่ห์ในการหาเสียงนั่นคือช่วงหกหก
ครับ
ใช่ไหมฮะนั่นคือช่วงหกมันเป็นแต่หลังจากสองปีเนี่ยมันก็เริ่มเห็นแล้วว่า แม้แต่คนภายนอกก็คน จากกระแสความนิยมคนก็เริ่มเห็นแล้วว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่ใช่
ครับ
เออไม่ได้เก่งอย่างที่คนคิดเหมือนพ่ออะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วคุณทักษิณก็ไม่สามารถที่จะ อะไรอะส่งมอบนโยบายอะไรต่างๆที่อย่างที่แกเคยทำได้ ใช่ไหมหรือถ้าคนภายในมองกันแบบไม่ได้ภายในหรอกคนวงในการเมืองหน่อยก็จะรู้ คุณทักษิณก็ยังคุมพรรคไม่ได้เลย นะ
อืม
มันมันยุ่งเหยิงไปหมดแล้วตระกูลชินวัตรเองก็ทำกันยุ่งเหยิงไปหมดด้วย มันจะมีพี่มีน้องมีพ่อมีลูกอะไรต่างๆเนี่ยแต่ละก๊กแต่ละสาย
Faction เยอะ
โอ้ยุ่งมากเลย ยุ่งมากเลยอะไรเงี้ยนี่มีคนมาเล่าให้ฟัง ผมไม่รู้จะเชื่อดีเปล่าแต่มันก็บอกว่า ฟังมาเอง มันก็บอกว่านายใหญ่นี่แกไม่ชอบแบกคนนี้นะ อะไรเงี้ยเออแต่แกจัดการไม่ได้ <laughs> เพราะมันไปขึ้นกับอีก ไปขึ้นกับอีกคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อะไรเงี้ย นายใหญ่ไม่ชอบคนนี้นะ แต่แกจัดการไม่ได้อันนี้มันเพื่อนลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
คือมันมีลักษณะอย่างนี้เยอะไปหมดอ่ะใช่ไหม มันแตกกระจายอ่ะแล้วก็แบบมันไม่ใช่ว่าแกทุบโต๊ะได้เหมือนอดีต เออผมคิดว่าลักษณะต่างตอบแทนมันก็เยอะ ใช่ไหมฮะคือต่างตอบแทนเราจะเห็นการต่างตอบแทนเอาเราไม่พูดถึงกลุ่มรถไฟฟ้ากลุ่มแป้งมันอะไรเงี้ยหรือว่ากลุ่ม เครือข่ายคุณสุริยะตระกูลคุณสุริยะ ก็ตั้งกันมาเป็นรัฐมนตรีอะไรเงี้ยแต่มันเหมือนว่ามีคำสัญญาคำมั่นสัญญาจะต้องให้คนนั้นจะต้องให้คนนี้อะไรเต็มไปหมดมันก็เลยครม.มันถึงออกมาเละๆไง
ครับ
มันก็ยังออกมาเละๆอยู่ดีอ่ะ
อืม
นะถึงที่สุดแล้วมันก็ยังแบบ ดูไม่ออกเลยว่าจะจะส่งมอบผลงานได้ยังไงแล้วจะพัฒนาอะไรกันยังไงซึ่ง อันเนี้ยผมว่ามันก็เลยมันมันเห็นชัดๆว่า ไอเดียคุณทักษิณเราอาจจะรู้สึกว่าแกพูดแล้วมันโอ้มัน อาปากอาตาค้างอยู่เหมือนเหมือนกัน
อืม
แต่การปฏิบัติการอะไรต่างๆเนี่ยตัวพรรคเพื่อไทยเองมันไม่เหมือนเดิมแล้วมันอ่อนแอมาก มันอ่อนแอแล้วมันกระจัดกระจายมากมันไม่ใช่ว่าเขาสามารถจะคุมได้หมด
อืม
ผมผมเสริมนิดหนึ่งพอดี
ครับ
อันนี้อันนี้ก็คิดว่า คือผมไม่ได้รู้จักทั้งพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณนั่นนะเพียงแต่ว่าผมไม่คิดว่าคุณทักษิณขายได้อีกต่อไปนับตั้งแต่ มีการสวิตช์ขั้วนะครับคือจุดขายคุณทักษิณเดิมเนี่ยเขายืนอยู่ในเขาเรียกว่ายืนอยู่ในชัยภูมิของความเป็นประชาธิปไตยซึ่งสู้กับกองทัพนะสู้กับอีลีทอย่างเห็นได้ชัดถึงขนาดคนเสื้อแดงเนี่ยยอมตายถวายตัวโอเคไม่ได้เพื่อทุนสังคมแต่คุณทักษิณเป็นจุดขายอันสำคัญในใน ก็เรียกว่าภูมิทัศน์ทางการเมืองในในช่วงนั้น แต่พอมีการเปลี่ยนคุณทักษิณประนีประนอมกับชนชั้นนำเสร็จแล้วเนี่ยจุดขายของพรรค เพื่อไทยคือ คิดว่าจะกอบกู้เศรษฐกิจ พอมาถึงตอนนี้การกอบกู้เศรษฐกิจดูเหมือนดูเหมือนไม่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยคำถามใหญ่ของพรรคเพื่อไทยในอนาคตเอาว่ามีการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยผมยังนึกไม่ออกนะว่าเขาจะขายอะไร
ไม่สำเร็จ
นึกไม่ออกเลยถ้าคุณขายความเป็นประชาธิปไตยคุณโกหกละ คุณโกหกเพราะว่าคุณไม่สามารถทำสักสิ่งสักอย่างเดียวที่จะทำให้ประชาธิปไตยไทยเนี่ยมันคืบหน้าไปได้ สิ่งที่คุณทำก็คือประนีประนอมกับหลักการที่คุณเคยประกาศด้วยซ้ำไป ผมไล่ดูนโยบายที่เขาคิดว่าเขาจะทำก่อนนั้นเขาก็ดูว่าเอาตั้งแต่ว่าปฏิรูปกองทัพคุณคิดว่าคุณจะทำใช่ไหม พอนายกเศรษฐาคุณพูดแบบพอถึงนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยคุณไม่พูดเลย หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์กับต่างประเทศที่คุณคิดว่าคุณดีคุณแน่นคุณปึ๊กเนี่ยนะ กับ <laughs> กับสหรัฐเนี่ยคุณว่าคุณโทรหาทรัมป์ได้ไหมตอนนี้
เออ อืม
ไม่ได้กับฮุนเซนคุณคิดว่าคุณโทรหาเขาได้ไหมตอนนี้ไม่ได้ นี่ยังเหลือมินอองไลน์อีกอีกที่หนึ่งซึ่งผมว่าก็เละไปก่อนหน้านั้นละ ก็คือเสนอตัวตั้งแต่ที่แรกว่าจะจะสร้างสันติภาพในพม่าก็ไม่ได้ขนาดอันวายังคอยเคลิ้มเนี่ยเอาไปเป็นที่ปรึกษา
จะเป็นตัวกลาง
ประธานอาเซียนว่าจะสามารถช่วยสร้างสันติภาพในพม่าได้คือเราดูรอบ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 โลกแล้วเนี่ยคุณทักษิณไม่อยู่ในสถานะเดิม เพราะนั้นชื่อเสียงและตำนานเก่าๆเนี่ย คือพูดแบบนักมวยนะ คุณได้รับการชูมือเดินลงจากเวทีแล้วนะอย่ากลับขึ้นไปอีกเลย
<laughs> เฮ้ยแต่ผมหมายถึงว่า แกพูดทีไรเรื่องไอเดียเศรษฐกิจยังน่าฟังอยู่เลยนะแต่เรารู้แล้วล่ะว่า มันไม่สำเร็จ
คือ
ไม่มีทางทำได้
ผมก็ฟังแกก็เคลิ้มนะเพียงแต่ว่าเราต้องไม่คิดถึงบริบททางการ
อืม <laughs>
ถึงจะเคลิ้มแต่ถ้าเราคิดถึงบริบททางการเมืองที่เป็นจริงนึกไม่ออกพี่จะเริ่มยังไงครับ
ครับคือเวลา
คือ
เสร็จแล้วครับ
มีคนเสนอ มิตรสหายด้วยกันอ่ะคือบอกว่า มึงต้องแยกสามพรรคแล้ว
เออน่าสนใจอะไรบ้าง
ใช่ มีมีมีเพื่อน
หนึ่ง พรรคอุดมการณ์ อืม มาพรรคอุดมการณ์นี่ก็เอาพวกนี้ไปเลยเนี่ย พวกคุณจตุรนต์คุณชูศักดิ์คุณอะไรเนี่ยเออ พรรคอุดมคติสองพรรคแป้ง
ครับ <chuckles> มันก็มีก็มีอยู่แล้วไง
แตกพรรค เออก็พรรคแป้งนี่ก็ก็เอาพวกขุนพลบ้านใหญ่ที่จะไปอัดกันกับภูมิใจไทยเนี่ย
ก็ ครับเออ ครับ
เอากันให้เต็มเหนียวเลย เออ พรรคที่สามแต่พรรคที่สามนี่คือตลกขบขันนะคือ
ครับ
เออคือญาติวงตระกูล
ครับ
<laughs> ไอ้พวกวงตระกูล เอ่อทั้งหลายเนี่ยตระกูลชินวัตรทั้งหลายที่อยากจะยุ่งกับการเมืองอยู่เนี่ยไปตั้งกันเองต่างหาก
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็แตกเป็นสามพรรค
ครับ <chuckles>
คือในความเห็นผมเนี่ยพรรคสามเนี่ย ไปไม่รอด
แต่ไปสามพรรคก็ได้ข้อดีก็มีข้อดีนะได้ได้ได้แคนดิเดตมาเก้าคน <chuckles> ใช่ใช่ใช่ใช้ไม่หมดเลย
ใช่เขาบอก ใช่ไม่หมด
<chuckles>
ไอ้พวกไอ้คนที่ไอ้คนที่เขียนเรื่องนี้คนเคยทำงานให้พรรค